ชะโลม สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งช็อปนะครับ ช็อปไทย สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในว่ามันมีหยังให้เลือกสรรนะครับผม นะครับ มาถึงก็พากันย่างต้อยๆตามตูดไปครับ มอกลอกหน้าเทื่อแรกนี่เห็นก่อนนะครับ เบียร์ สุดยอด ตามตูดกันไป หน้าตามันก็คือร้านช็อปทั่วไปนะครับผม แล้วก็ของซื้อของขายส่วนมากสิเป็นแต่ของไทย import หรือว่านำเข้ามาแต่ไทยนี่ กางเกงในก็มี โส้งลายทหาร บ่ว่าสิเป็นสบู่ แชมพู ยาสระผม หรือโคโลนครับ แป้ง โอ้ สุดยอด มีเบิด มีแต่ของไทย พู้นเทิงเทิงพู้นสิเป็นเตาย่าง เตาไฟฟ้า พวกหม้อหุงข้าว พวก โอ้ หลายสิ่งหลายอย่าง เลือกสรรบ่ถูกอะ มีฮอดโคก กล่องข้าว มีฮอดสากกะเบือ บ่มีแต่เรือรบ แล้วผมสิพาย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม ครับ ย่างมาฮอดนี่ก็ นี่เป็น People Thailand ครับ เป็น Labor มาเฮ็ดงานพาร์ตไทม์ หางาน หาอาชีพเสริมนะ เวลาว่าง เลาก็มาจัดของติ โอ้ ส่องเบิ่งไผว่ามาถ่ายเบิ่งว่าก็สิสงสัยอยู่เนาะ ย่างไปฝั่งพู้นครับผม ย่างไป เบิ่งไปเรื่อยมีทุกอย่างมีฮอดเสื้อผ้า โอ้ ว่าแม่นโบ้เบ้ อันนี้ก็สิเป็นขนมฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้เป็นขนมก็มีแต่ของไทยครับ นี่เป็นอาหารคนขี้คร้านครับ บ่แม่นคนขี้คร้านดอก คนบ่ขยันเฮ็ด เป็นอาหารสำเร็จรูปนี่ มาเบิ่งลูกพี่ได้หยังนี่ ได้ โอ้ ได้เกลือกับพริกแกงว่าซั้น อื้อ ซื้อไปหลายหลายโลดเด้อ ข้อยสิลักใช้ ข้อยบ่อยากซื้อ เปลือง ย้านบ่รวย นะครับผม ก็สิพาไปเบิ่งนี่ครับ มันก็เป็นมีแต่ของไทยทั้งนั้นเลย น้อยที่สิมีของ อั่น อิสราเอลครับ ส่วนมากเขาสิ นี่สิเป็นร้านค้าที่แบบว่านำแต่ของไทยเข้ามาขาย ต่อไปก็สิเป็นของสดนะครับนี่ สิเป็นไก่ พวกโครงไก่ เครื่องใน ไต บ่มีแต่ไส้ นี่เดินตั้งโดนได้ อั่น ขนมสามห่อ เดี๋ยวไปเบิ่งนี่ครับเป็นตู้ปลา ส่วนมากอาหารอยู่นี่สิเป็นอาหารแช่ฟรีซเด้อครับผม เนื้อนี่บ่มีดอกที่ว่าสิเอามาซอยจุ๊น่ะ กินเบิ่งโลดคันบ่แข้วร่อนน่ะ มีแต่เนื้อแช่แข็งครับผม นี่เป็นไส้กรอก ได้หยังอ้าย โอ้ เลือกบักโดนเนาะบ่ซื้อปานข้อย นี่ครับสิเป็นไส้กรอก ไส้กรอกพวกลูกชิ้น ครับผมก็สิมาเอาข้าวมื้อนี้ไปสอบหนึ่ง นะครับ ข้าวจ้าว กินข้าวเหนียวบ่ได้ตื่นบ่ทัน อันนี้ก็สิเป็นหมูครับ หมูบ้านนี้แพงแพง แพงคือหยังนี่ แต่ว่าก็สุดยอดน่ะหมูอะ สิเป็นเนื้อครับ พวกเนื้อแกะ เนื้อแพะแหน่ เนื้อไก่ เนื้อปลา นี่จะเป็นตีนไก่ครับผม ก็สิเป็นไตไก่ ตับไก่ พวกของแช่แข็งต่างต่าง งวกมาตู้พี้ก็พอปานกันครับผม นี่ก็สิเป็นพวกไส้กรอกคือกัน พวกหม่ำ นี่เนื้อปลานี่สุดยอดคือกันนี่ ก็สิเป็นกุ้ง นี่ของทะเลครับผม เป็นกุ้งแล้วก็ปลาหมึก แล้วก็เป็น ของรวมรวมอะครับ ของรวมรวมของทะเลน่ะ สิเป็นส่วนมากนี่ อันนี้ โอ้ พวกปลาซิวนี่ ปลาไน ปลาสวาย สามแพ็กห้าสิบครับผม ว่ามันสุดยอดแล้วสามแพ็กห้าสิบนี่ก็ นี่ก็ถือว่าเลือกของประหยัดแล้วล่ะครับผม แต่เขาเพิ่นบอกว่ายังมีหม้องประหยัด ประหยัดกว่านั้นอีกอยู่ทางพู้นนะครับผม ก็สวายคือกันแต่เป็นแพ็กใหญ่ครับผม แพ็กละซาว พอได้เลือกของเสร็จแล้วครับผม พอได้ของแล้วก็สิพามาคิดเงินครับผม คิดเงินอยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่ก็สิมีพนักงานหรือว่าเจ้าของร้านยากินครับผมมาคิดเงินให้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปกดหน้ากดหลังนั่นล่ะ จักคิดถูกบ่ถูก จักเกินบ่เกิน จักพอบ่พอนี่ก็จกหาบัตรครับผม บัตรบ่แม่นว่าเอามารูดจ่ายเดะครับ เอามารูดเป็นหนี้นี่ มันสิเป็นบัตรจั่งซี้ครับ หน้าตาบัตรติดหนี้ครับผม บ่แม่นว่าบัตรรูดแล้วใช้หนี้เดะ อันนี้รูดแล้วเป็นหนี้ครับผม เป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะ ให้มันรูดครับผม พอรูดเสร็จแล้วก็พากันขนของมาขึ้นรถครับผม แล้วผมก็ขอกราบลาก่อนสิไปก็ขอฝากให้ทุกคนเอานิ้วน้อยน้อยกดติดตาม กดแชร์ กดไลก์เพจ แล้วก็ YouTube คนอุดรนครเพ็ญให้ทิวนำแหน่ครับผม ขอบคุณครับ